ลาล่วงหน้าและลาพักร้อนนะคะ EM102 นะคะ โปรแกรมนี้มีไว้สำหรับให้พนักงานนะคะ ลงลางานล่วงหน้านะคะ โดยดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะมีให้ใส่ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนตัวนิดนึงนะคะ แต่ละคนนะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านเข้าไปเลยนะคะ อันนี้ตัวอย่างก่อนนะคะ ในโปรแกรมนี้ก็จะมีแท็บลาล่วงหน้าแล้วก็ลาพักร้อนนะคะ อันนี้จะสมมุติลาล่วงหน้าก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะการทำรายการล่วงหน้าเนี่ยค่ะอย่างน้อย 2 วัน แล้วแต่กฎระเบียบของบริษัทนั้นๆนะคะ ว่าจะกำหนดให้พนักงานลาล่วงหน้าอย่างน้อยกี่วันนะคะ อันนี้ตัวอย่างก็คือจะเป็นลาล่วงหน้าอย่างน้อย 2 วันนะคะ ก็คือสมมุติว่าวันนี้วันที่ 14 ลาล่วงหน้าอย่างน้อย 2 วัน สมมุติว่าเราจะลาวันที่ 18 นะคะ ก็ลาได้เลยนะคะก็สังเกตนะคะก็จะมีว่าลาเต็มวัน ลาครึ่งวันเช้า ลาครึ่งวันบ่ายนะคะ อันนี้จะสมมุติว่าลาเต็มวันก่อนนะคะ หมายเหตุก็ใส่ไปเลยว่าไปธุระส่วนตัว อันนี้สมมุตินะคะ ก็พิมพ์หมายเหตุไว้เลยว่าเราจะไปไหนนะคะ ฝ่ายบุคคลจะได้ทราบเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ อันนี้มีไว้ให้ดูนะคะว่า แสดงรายการว่าวัน ที่เรามาทำงานแต่ละวันนะคะ ว่าเรามาเวลาเท่าไหร่นะคะ ก็จะแสดงประวัติของส่วนตัวของแต่ละบุคคลให้ดูด้วยนะคะ อันนี้ก็กดบันทึกได้เลยนะคะ ต้องการลาล่วงหน้าก็คือวันที่ 18 มิถุนายน 2564 ใช่หรือไม่นะคะ ให้กดคำว่า yes นะคะ อันนี้คือการลาล่วงหน้านะคะ สถานะก็จะขึ้นว่าไม่มาทำงานนะคะ ลากิจนะคะ ตรงนี้นะคะ